เคยสงสัยกันไหมครับว่าเฮ้ย บ้านเราอะมันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่เอาคนไปเดินได้กี่คนเอาของไปวางได้เท่าไหร่เขาออกแบบมาแค่ไหนเฮ้ยแล้วเขาเอามาจากไหน เพราะเวลาเราคุยกับสถาปนิกออกแบบบ้านเราไม่เคยคุยกันว่ารับน้ำหนักเท่าไหร่ หรือเราจะออกแบบสร้างตึกสักหลังนึงเป็นโรงแรมเราไม่เคยคุยกันว่าให้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่เรามีแต่คุยว่าตรงนี้เป็นห้องโถงตรงนี้เป็นห้องจัดเลี้ยงตรงนี้ที่จอดรถตรงนี้เป็นห้องแสดงคอนเสิร์ตตรงนี้เป็นห้องนอนห้องน้ำระเบียงบันไดเราคุยกันแค่นั้นแล้วในแบบที่เราได้รับมามันก็ระบุมาแค่นั้นว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้นะตรงนี้เป็นห้องนั้นตรงนี้จะลดไม่เห็นระบุตรงไหนเลยว่าตรงรับน้ำหนักได้เท่าไหร่แล้ววิศวกรเขาออกแบบยังไงล่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันปลอดภัยรับได้ไหม มันมีกฎหมายบังคับไว้อยู่แล้วครับแล้วก็มีมาตรฐานการออกแบบนะครับปัจจุบันเราใช้กฎกระทรวงฉบับนี้นะกฎกระทรวงกำหนดการออกแบบโครงสร้างอาคารและลักษณะคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้งานในโครงสร้างอาคารพ.ศ. 2566 ประกาศใช้เรียบร้อยแล้วในนี้มีตรงหนึ่งที่เขาระบุเรื่องน้ำหนักที่ต้องใช้ในการออกแบบอาคารไว้เลื่อนไปหน้า 7 ถ้าจำไม่ผิด หน้า 7 หมวด 3 ว่าด้วยน้ำหนักบรรทุกเลื่อนขึ้นหาตารางเลยนี่ครับเขาจะกำหนดไว้เลยว่าพื้นที่ตรงไหนที่ใช้งานเป็นฟังก์ชันแบบไหนให้มาออกแบบให้รับน้ำหนักได้ตามตารางนี้ไม่น้อยกว่าตารางนี้อย่างเช่นนะสมมตินะเป็นห้องสมุดตรงเนี้ยตรงพื้นที่เนี่ยออกแบบเป็นห้องสมุดนะเป็นพื้นที่ที่ชุมนุมคนห้องประชุมมีที่นั่งยึดติดกับพื้นนะ ถ้ามีที่นั่งยึดติดกับพื้นนะให้ออกแบบให้รับน้ำหนักได้ไม่น้อยกว่า300กิโลกรัมต่อตารางเมตรคำว่าไม่น้อยกว่าคืออะไร คุณห้ามน้อยกว่านี้ ผมเป็นวิศวกรออกแบบผมเป็นเจ้าของอาคารผมต้องคุยกันว่าให้ โครงสร้างผมตรงพื้นที่ตรงเนี้ยที่เป็นห้องสมุดหอสมุดตามเนี้ยต้องรับได้ไม่น้อยกว่า300กิโลกรัมต่อตารางเมตรแล้วถ้าเราออกแบบให้รับได้มากกว่านี้ล่ะเช่นบอกเฮ้ยออกแบบให้รับ500ไปเลยได้ไหมได้จำไว้นะครับได้ออกแบบให้อาคารรับน้ำหนักมากกว่าที่กฎหมายกำหนดได้อยู่แล้ว แต่น้อยกว่าไม่ได้นะครับน้อยกว่าไม่ได้ไม่ได้ทั้งในแง่ความปลอดภัยและกฎหมายด้วยห้ามเลยเพราะฉะนั้นตารางนี้จะบอกค่าน้อยที่สุดที่ต้องออกแบบ นะครับเขาลองไล่ไปสิเขาจะบอกหมดเลยคุณเป็นอะไรล่ะคุณอยากสร้างอาคารอะไรเป็นโรงเรียนเหรอเอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนเป็นโรงกีฬาสนามกีฬาโอ้ยต้องออกแบบตามนี้เลยนะอัฒจันทร์300 500ว่าไปอีกมีอะไรอีกไอ้สำนักงาน ถ้าเป็นสำนักงานนี่250เห็นไหมเขามีบอกไว้หมดอาคารพาณิชย์อาคารพาณิชย์พื้นที่ต้องรับ400แล้วนะไม่ใช่150เหมือนเดิมแล้วนะตึกแถวห้องแถว300แล้วเห็นไหมเพราะใช้พาณิชย์บ้านละบ้านอยู่ไหนเลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีกเลื่อนมาอีกโอ้บอกทุกอย่างเลยในนี้มีหมดโอ้อย่างอันนี้นี่หยุดหยุดหยุดนี่บ้านพักอาศัย 200 กิโลกรัมต่อตารางเมตร เดิมอะกฎหมายก่อนฉบับนี้ ออกแบบเขาบอกว่าออกแบบขั้นต่ำ150 ก็พอ แต่ปัจจุบันนะครับ ระบุว่าต้องอย่างน้อย 200 แล้ว หมายถึงว่า 1 ตารางเมตรในบ้านคุณเนี่ยถ้าคุณสร้างบ้านตอนนี้ต้องออกแบบให้รับน้ำหนักได้ 200 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตร เรียกว่าทุกตารางเมตรเนี่ยสามารถเอาน้ำหนักไปวางได้ 200 200 ต้องไม่เกิดการวิบัตินะ200 กิโลกรัมเนี่ยหนักขนาดไหน ปูนถุงหนึ่ง ปูนก่อสร้างที่คุณเห็นเขาแบกกันเนี่ยถุงหนึ่ง50 กิโลเท่ากับเอาปูน 4 ถุงมาวางในพื้นที่ 1 ตารางเมตรได้ แล้วสามารถวางเต็มทั้งบ้านได้ด้วย อันนี้คือพิกัดการออกแบบ อย่างน้อยต้องรับได้แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่มาของการออกแบบตัวเลขที่จะเอาไปใช้ออกแบบวิศวกรโครงสร้างที่เอาไปคำนวณใส่เหล็กใส่ขนาดคานขนาดเสาเนี่ยเอามาจากไหนก็คือเอามาจากมาตรฐานการออกแบบ รวมทั้งอยู่ในข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับจำไว้ย้ำอีกทีนะครับ ตารางนี้กำหนดขั้นต่ำหมายความว่าคุณอยากออกแบบให้บ้านคุณรับน้ำหนักได้มากกว่านี้ไม่มีปัญหา ผมมีกระตังผมอยากจะบอกว่าเอ้ยบ้านผมกฎหมายบอกว่าให้รับได้200ไม่ผมอยากจะให้บ้านหลังใหม่ของผมเนี่ยรับรถถังขึ้นไปวิ่งได้เลยรับ2 ตันต่อตารางเมตร ได้ไหมได้ครับ เรื่องของคุณคุณก็จ่ายเงินแพงขึ้นไปจบนะกฎหมายบอกก็ยูเรื่องของยูฉันขอแค่200ยูจะไป 2,000 ก็เรื่องของยูนะครับแต่คุณไม่สามารถจะไปขอพวกแบบว่าบ้านผมไม่มีข้าวของอะไรเลยนะตู้เตียงผมก็ไม่ใช้นะผมก็ไม่เดินแรงด้วยแหละผมใช้คานกระดึบกระดึบไปกฎหมายบอก200เอาสัก100นึงก็พอผมจะได้ประหยัดอย่างนี้ไม่ได้โอเคไหมครับทำความเข้าใจตรงกันหลังจากนี้เรารู้แล้วนะว่าบ้านของเราอาคารต่างๆออกแบบมาด้วยระบบอะไรแล้วใช้มาตรฐานอะไร